สวัสดีพี่น้องที่รัก วันนี้พวกสาวก กลับมาจากการติดคุก พวกคนใจร้ายเขาปล่อยตัวมาพี่น้อง พอมาถึง พวกชาวบ้านก็ ดีใจกันยกใหญ่ ถือว่าเป็นความสำเร็จในการเป็นคนดีของพระ เอ่ยอ้างคำสมัยดาวิด หยามเหยียดคนพวกนั้นที่มาทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ทำราวกับว่าการเป็นคนดีของพระ ในชีวิตจริงของคนเรา มันจะเป็นเรื่องที่จะฉลองอย่างเอิกกระเริกได้อย่างนั้น แท้จริงมันเป็นแค่ภาพที่ ถูกวาดขึ้นมาโดยผู้มีความเชื่อในสมัยนั้นนะพี่น้องนะ ว่าถ้าเราเป็นคนดีของพระแล้ว พระจะช่วยเราให้รอดกลับมาได้ และเรา จะฉลองความสำเร็จนั้น กันอย่างนี้ แต่พี่น้องต้องอย่าลืมนะว่า เราลูกพระที่กระทำการใดๆในความรักสำเร็จ แล้วเราจะไปฉลองได้นั้น ความเป็นจริงแล้ว เราแทบจะต้องฉลองของเราคนเดียวเพียงลำพังจริงๆพี่น้อง การที่จะมีใครในโลก ที่จะมาเข้าใจเห็นด้วย ว่าเราทำถูกต้องแล้ว แทบจะไม่มีเลยพี่น้อง คนที่รักเรารู้ว่าเราดีจริงๆบางทีก็อยู่ไกล บางทีก็ จากโลกนี้ไปแล้ว ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่า เราไปทำอะไรเอาไว้บ้าง ก็ไม่มีทางมาฉลองกับเราได้เลย <coughs> เพราะฉะนั้น เราแต่ละคนที่เป็นคนดีสำเร็จแล้ว เราก็ต้องคิดมีความสุขในความสำเร็จนั้นให้ได้ด้วยตัวเองคนเดียวเท่านั้นจริงๆพี่น้อง และบางทีเราก็แทบจะท้อใจในความทุกข์ยากเสียจนคิดไม่ได้แล้ว ว่าควรจะมีความสุขที่เรายังคงยืนหยัดในความดี ทั้งที่โลกและผู้คนเขาก็ยังเอาเปรียบเราอยู่ แต่ความสำเร็จมันคือ แค่เรายังยืนหยัดอยู่ได้ของเราคนเดียวเพียงลำพังอย่างนั้นเองพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราจึงแทบจะต้องฉลองความสำเร็จนั้นของเรา คนเดียวเพียงลำพัง ถ้าบังเอิญเรายังพอมีแก่ใจจะฉลอง ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะหมดใจ จะคิด มีความสุขในความสำเร็จนั้นแล้ว แค่เอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นๆ ก็นับว่าดีถมไปแล้วพี่น้อง จะให้มามีใจเหลือที่จะฉลองคงยาก หรือจะนับว่าแค่ที่ผ่านมาได้นั่นเป็นการฉลองไปในตัว ถ้านับอย่างนั้น จะถือว่านั่นเป็นการฉลองความสำเร็จแล้ว ก็ย่อมได้ ดังนั้น การฉลองเอิกกระเริกจริงๆอย่างที่เอ่ยในหนังสือกิจการอัครสาวกนั้น ในความเป็นจริง จึงเป็นได้แค่ในใจของเรานี้ ต่อหน้าพระเป็นเจ้า และประชากรสวรรค์ที่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง แม้แต่ต่อหน้าคนที่ควรจะเข้าใจเรามากที่สุด จะเป็นพ่อแม่พี่น้อง คู่ชีวิต เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันมาแท้ๆก็อย่าได้ไปหวัง ว่าจะมีใครเข้ามาเห็นด้วยกับเราง่ายๆพี่น้อง เพราะปัญหาในโลก มันยังไม่จบเสียทีเดียว และความถึงพร้อมในข้อมูลและความเข้าใจในจุดที่ตรงกัน ก็ไม่ใช่จะมีได้ง่ายๆเลยพี่น้อง เมื่อเป็นดังนั้น เมื่อเป็นดังนั้นพี่น้อง นอกจากว่าเราคงจะต้องต่างคนต่างสู้ รบกันเพียงลำพังอย่างนี้ไปจนวันสิ้นพิภพพี่น้อง เรายังคงต้อง อย่าไปหวังจะฉลองความสำเร็จในการอดทนยืนหยัดต่อสู้ สำเร็จแล้วนี้ ซึ่งสำเร็จ ที่เราแค่ไม่ท้อใจในปัญหาเหล่านั้น ยังคงอดทนเป็นคนดีอยู่ได้ ไม่ท้อถอดใจกลายเป็นคนไม่ดีอย่างเขาไปเสียก่อน นั่นแหละ เราจะไปฉลองความสำเร็จนั้นกับใครเขาไม่ได้เลย นอกจากกับพระ และกับคนในสวรรค์ที่มองไม่เห็นเท่านั้นเองพี่น้อง ซึ่งก็ ระวังเอาไว้ด้วย ว่าอย่าไปตัดญาติขาดมิตรกับพระ และกับคนในสวรรค์เข้าให้อีกก็แล้วกัน เพราะคิดว่าพระ และคนในสวรรค์เขาไม่เหลียวแลตน ปล่อยให้ต้องลำบากเพียงลำพังอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็พี่น้องเหงาละ คนดีๆที่อยากจะให้มาช่วยปลอบใจเป็นเพื่อน ไม่จากไปแล้ว ก็อยู่ไกลเหลือเกิน ส่วนในคนที่อยู่ด้วยตอนนี้ ก็ไม่ดี มีแต่จะห้ามหันทำร้ายน้ำใจ แล้วไหนเรายังไปโกรธพระน้อยใจเทวดานักบุญท่านอีกด้วย หมดกันชีวิตพี่น้อง หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่4ข้อ23ถึง31วิธีแก้เรื่องนี้นะพี่น้อง วิธีแรก กับพระและเทวดานักบุญ พ่อจะแนะให้ เพราะพ่อเคยเจอมาแล้ว เทคนิคก็คือ ให้พี่น้องหันกลับไปหาพระเสีย แล้วไปพูดกับพระตรงๆว่าเรารู้สึกน้อยใจพระองค์และบรรดาเทวดานักบุญทั้งหลาย บอกถึงความรู้สึกของเราที่มีต่อพระ ทั้งที่เราโกรธพระ แต่เราก็ยังเข้าไปคุยกับพระ ทำอย่างนี้แหละพี่น้อง อย่าโกรธพระ แล้วก็ไม่คุยกับพระ อย่าทำอย่างนั้นพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้อง กับพระเราทำอย่างนี้ได้ แต่กับคนเราทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะยิ่งไปคุยกับคน ยิ่งไม่รู้เรื่องพี่น้อง คนเข้าใจเรายาก และเขาจะมองเราไม่ดีอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ กับคนเราก็ต้องคุย แต่คุยแค่ตาม กลวิธีของสังคมมนุษย์ ตามมารยาท และยิ่งผู้น้อยด้วย ถ้าขืนไม่คุย ยิ่งกลายเป็นจำเลยสังคม คุยก็ แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เท่านั้น แต่เรายังเป็นจำเลยสังคมคนหมู่มากอยู่ดี แต่กับพระนี่เราไปคุยยังไงก็ดีกับตัวเรา เพราะพระจะมองเราแต่ในแง่ดีเท่านั้นพี่น้อง จะทรงพยายามเข้าใจว่าเรา ได้พยายามของเราแล้ว และแม้มีบางอย่างที่เรายังทำไม่ดี พระก็จะไม่ด่วนต่อว่าหักหาน้ำใจ จะมีแต่ค่อยๆพูดแนะ และรอจนเราคิดเองได้พี่น้อง สิ่งที่พระจะทำกับเรา เมื่อเราเข้าไปพูดว่าเราไม่พอใจพระเพราะปล่อยให้เราลำบาก <laughs> ก็คือพระองค์จะฟังเราบ่น จะไม่ขัดหรือไม่เดินหนี แต่จะพยายามอยู่กับเราด้วยท่าทีว่า ทรงรักเรานะ อย่าไปคิดอย่างนั้น เราอาจไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง แต่อย่าโกรธพระองค์เลย และจะทรงปลอบเรา จะทรงหาวิธีช่วยเรา นี่คือสิ่งที่พระจะทำกับเราพี่น้อง เวลาที่เราโกรธพระ และเข้าไปพูดกับพระตรงๆ เราจะยังมีพระเป็นเพื่อนอยู่กับเราในความทุกข์ยาก ขณะที่ถ้าเราไปพูดกับมนุษย์ด้วยกัน ว่าเราโกรธเขาที่เขามาทำกับเราอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่น้อง เขาจะไม่ฟังเราพูดเลย เขาจะตัดสินเราไปเรียบร้อยแล้วไปตัดสินเราไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ฟังเขาไปฟังคนอื่นมาเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ฟังเรา เขาไม่ด่าเราซ้ำว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ต่อหน้าก็บุญแล้ว ต่อหน้าเลยก็บุญแล้วลับหลังแน่นอน ส่วนใหญ่เราไปบ่นว่าเขาเขาก็ด่าเรากลับมาเท่านั้นแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้น นี่คือวิธีแก้เวลาที่เราโกรธพระและเทวดานักบุญ คือเข้าไปพูดบ่นกับพระและเทวดานักบุญตรงๆอย่าเดินหนี วิธีแก้ ประการที่สองกับคนที่รักเราแต่อยู่ไกล คนที่อยู่ใกล้แต่ใช้ไม่ได้และใจที่อยากจะฉลองของเรา ให้พี่น้องไปตั้งสติดีๆ หนึ่ง คนที่เราเชื่อใจคิดว่ายังไงเขาจะต้องเข้าใจเรานั้น แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ฉลองให้กำลังใจเราก็จริง ถึงตอนนี้เขาจะไม่อยู่ฉลองให้กำลังใจเราก็จริง แต่ให้เรามีเขาอยู่ในใจของเราเสมอ อย่าคิดว่าเขาอยู่ไกลหรือไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว แล้วเราไม่มีเขาหรือเขาไม่ได้มีใจให้เราตอบ อีก อย่าคิดอย่างนั้น 2. ส่วนคนที่เราอยู่ด้วย แทนที่จะดีกับเรา กลับทำให้เราช้ำใจพึ่งอะไรไม่ได้ ก็ให้เราตั้งสติดีๆที่จะอยู่เพื่อเขาเสีย คิดเสียว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา ที่จะอยู่เพื่อเขา ไม่ใช่ หน้าที่เขา ที่จะอยู่เพื่อเรา อย่าไปอยู่โดยไปหวังอะไรจากเขาอีก เราอย่าไปคาดหวังอะไรจากเขา เพราะมันจะทำให้เราผิดหวัง เรามีหน้าที่ต้องทำอะไรให้เขา ก็ให้เราทำให้ดีอย่าบกพร่อง ถึงเราจะช้ำใจจากเรื่องอะไรหรือจากใครที่ไหนมาก็ตาม และ 3. ส่วนกับเรื่องที่เราไปรบทัพจับศึกมา แล้วผ่านมันมาได้อย่างกระพร่องกระแพร่ง ไม่ต้องเสียผู้เสียคนไป นั่นก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จในการเป็นคนดีของเราแล้ว ไม่ถึงกับชนะได้แบบขาดลอยอะไรนั้น เราอยากจะฉลองความสำเร็จนั้น ก็ให้ฉลองเงียบๆของเราในใจก็แล้วกัน ถ้าอยากจะคิดถึงคนดีๆที่เขาอยู่ไกลหรือจากเราไปแล้ว ก็ให้เราใช้พลังจิตนิดหน่อย เชื่อมั่นว่าคนของเราเหล่านั้น พวกเขาจะมาอยู่เคียงข้างเรา ร่วมฉลองความสำเร็จที่เรายังไม่ตายไปเพราะปัญหาและคนไม่ดีตรงหน้าเรานั่นเอง และถ้าอยากจะเล่าให้พระและเทวดานักบุญท่านฟัง ก็ตามใจ แต่อย่าไปหวังว่าจะมีงานเลี้ยงเอิกกระเริกในท่ามกลางผู้คนในโลกใบนี้เลยนะพี่น้อง แค่สุขใจภายในของเราคนเดียวกับพระและเทวดานักบุญที่เรามองไม่เห็น และไม่ส่งเสียงดังครึกครื้นอะไรเลยด้วย วิธีแก้ประการสุดท้าย กับปัญหาและคนไม่ดีที่ยังจะต้องเจอในอนาคต ให้ตั้งสติเตรียมใจเอาไว้ต่อจากนี้เลย ว่าเรื่องร้ายๆยังไม่จบ จะมีของใหม่รอเราในวันพรุ่งนี้ ให้เตรียมรับมือไว้ เตรียมอย่างไร ทำตัวปกติ เพราะเราเอาอยู่อยู่แล้ว อะไรมาก็รับได้ทั้งนั้น ไม่ต้องตั้งใจรออะไรเลย ทำตัวปกติของเราไปทุกวัน ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละง่ายๆพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องที่รัก ชีวิตของคนดีของพระเป็นได้แค่นี้เท่านั้นจริงๆอย่าไปหวังอะไรมากกว่านี้เลย ดูพระเยซูเจ้าเป็นตัวอย่างสินะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ในโลกหน้า หนังคนละม้วนเลยพี่น้องที่รัก ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ